มาที่หนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะ ก็ยังเป็นห่วงอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมต้องเป็นห่วงมากๆแฟนคลับคุณบุรินทร์นะคะ ล่าสุดออกมาอัปเดตอาการที่ตนนั้นเนี่ยผ่าตัดลำไส้อักเสบนะคะ <laughs> คือต้องบอกเลยว่าคือ 3 เดือนผ่านไปเนี่ยโอ้โห ดูแลรักษาตัวยาวนานมากสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะ ทั้งหมดนี้ไปอัปเดตกันเลยค่ะ
ก็ตอนนี้เวลาผ่านมาประมาณ 3 เดือนแล้ว ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นจริงๆ ผมเป็นโรค ลำไส้ อักเสบเรื้อรัง นะฮะแล้วก็ตอนที่มันเกิดเรื่องเนี่ยมันคือมันอุดตันเฉียบพลัน มันเลยทำให้ปวดท้องมากๆ แล้วก็ถ่ายไม่ออกเป็นเวลา 4-5 วัน คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดฉุกเฉินเดี๋ยวนั้นเลย เพราะว่าเขากลัวว่าลำไส้จะระเบิด แล้วก็มันอาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ผมต้องผ่าเปิดหน้าท้องเนี่ยฮะความยาวประมาณ 10 กว่าเซนใช่ฮะก็คือจากใต้หน้าอกลงไปถึงเลยเอวลงไปเลย ก็โอ้โหหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าผ่าตัดจริง ๆ อยู่ประมาณ 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง นะฮะแล้วก็พอออกมาปุ๊บก็ตกใจเลยเพราะว่า มันเจ็บมาก ทั้งที่ยังมียาแก้ปวดอยู่มีมอร์ฟีนมีอะไรอยู่ทุกๆอย่างนะฮะแต่ ตื่นมาก็ตกใจเพราะว่ามีสายอยู่ในตัว ผมว่าเป็น10 สายเลยที่ต่อเข้าตัวเรา มีทั้งคอ มีทั้งจมูก มีทั้งปาก มีทั้งท้องอีกหลายๆหลายๆเส้น คือมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ผมจริงๆ แล้วบอกว่าผมเป็นคนกินอาหารมันมาก แล้วก็ นอนไม่เป็นเวลา แล้วก็พักเขาเรียกว่าพักผ่อนน้อย และอีกอย่างคือออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ นะฮะเพราะว่าจริงๆ บอกว่าเรางานด้วยงานที่เราเยอะเนี่ยเราไม่มีเวลาแทบจะออกกำลังกายได้เต็มที่ เพราะว่ามันเป็นงานที่ใช้พลังงาน ผมก็ต้อง save พลังงานแต่ละวันเพื่อจะไปเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเราก็ไม่มีโอกาสจะได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่สม่ำเสมอ น้องๆทีมงานผมเนี่ยบอกว่าเขาไม่มีรายได้มาทั้งปีเลย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องออกไปทำเพื่อให้ทีมงานผมมา หล่อเลี้ยงตัวเองได้ ก็พยายามจะเต้นน้อยที่สุด แต่ด้วยเพลงผมมันเป็นเพลงเต้นอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนการทำงานก็เลยมีแดนเซอร์มาเพิ่ม 2 คนมีคอรัสเพิ่มอีก 2 คนเพื่อทำให้เราทำงานได้เบาลง แต่ความสนุกเนี่ยยังมีมากเหมือนเดิมต้องปรับครับ เพราะว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยผมทานไม่ได้อยู่ 15 วันเขาไม่ให้ทานอะไรเลย แล้วก็พอมาเริ่มทานเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ย่อย แล้วก็ ตอนนั้นถอดท่อออกจากลมทางเดินหายใจหมดแล้วนะฮะแล้วก็ทางเดินอาหาร ปรากฏว่าอาเจียนออกมาก็เลยต้องทุกอย่างต้องกลับมาเริ่มใหม่ แล้วอยู่โรงพยาบาลอยู่นานมากๆเลย แล้วออกมาก็ต้องเริ่มใช้อาหารเหลวอยู่เป็นเกือบเดือน ก็เห็นว่าสุดท้ายก็จะอาจจะเป็นโรคมะเร็งกันภายใน 10 ปี ซึ่งก็บอกว่าตัวเราเองลูกผมก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะยังเป็นกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่น ก็บอกว่าผมไม่รีบแน่นอนเลย ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็บอกว่าตั้งแต่ออกมาเนี่ยผมก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง บอกว่าเพื่อนๆชวนไปเที่ยวไหนอะไรอะไรไปดื่มอะไรผมนั่นเลย เพื่อนๆเพื่อนๆก็เห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้น
ก็เรียกได้ว่านะคะ ซึ่งคุณบุรินทร์ก็ยืนยันชัดเจนว่า คือตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าคือไม่ได้ขับถ่ายประมาณ 4-5 วัน แล้วก็ลำไส้อักเสบต้องผ่าตัดฉุกเฉินเลยทีเดียว ก็ตื่นมาเขาก็บอกโอ้โหสายระยงระยางก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่าเป็นอะไรหนักขนาดนี้เลยเหรอ ระหว่างเวลาที่หายไปเนี่ยก็คือน้องๆในวงเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้รับงานเป็นเดือนเขาบอกว่าถ้าไม่ได้รับงานนานก็แบบว่าไปรับงานอื่นได้เลยนะอะไรอย่างนี้นะก็เป็นห่วงตอนนี้ผ่านไปแล้วกำลังดีขึ้นแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจนะคะขอให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงไวๆอย่าเพิ่งรีบออกกำลังกายมากเลยนะคะ เดี๋ยวแผลจะปริเอา
เข้าใจจริงๆนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของในวงการบันเทิงศิลปินต่างๆเวลาหลับนอนกินอะไรอย่างเงี้ย่ค่อนข้างที่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช ไม่เป็นเวลาออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะคะ
นะคะ นะคะเป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคะ